ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้กูสู้คุณนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด โอจานน้อย Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ เดินทางมานะครับ บ้านแม่สาวิตรีนะครับผู้ซอยจัดคือ เมียผู้ซอย แม่สาวิตรีนะครับมาบุกบ้านแม่สาวิตรี แล้วเรามาดูว่า ได้อะไรมาฝากแม่สาวิตรีบ้างนะจ๊ะปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคลิปนี้อาจจะปล่อยลงช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับ ฝากกดติดตามในด้วยพี่น้องครับผมหอดแล้วอ้าวอ้าวหัวฟันหัวแฟงอีแม่ครับรถทั้งหลาย รอบนี้โอจาก็มาเยือนกกอกด้วยนะครับผม
เคยมาแล้ว
เด็กติดนมนะ เด็กติดนมโอเคเดี๋ยวเอาลูกลง ไว้ เอาลูกลง
มาเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาเร็วมา
ไปอยู่กับแม่ลูก ไปอยู่กับอีแม่ไป
มา ลูกไส้ล่ะคนโกบ่คือหมู
ลูกไส้ลูกไส้ เดี๋ยวพวกนายก็จะ ไปกระเป๋าก่อน มาบ้านแล้วมาหอดบ้านแล้ว มาเป็นบ้านเจ้าของดิ บ้านแม่สาวิตรี เราเอา แก้วมังกร แล้วก็มังคุดมีแต่มังกับมังค่ะไม่ใช่มังสวิรัตินะ มังคุดกับแก้วมังกร เอาตระกูลมังมาฝากครับผมหอดแล้ว
โต๊ะยังไม่ได้มาตลอดนะพี่น่ะ
จริงเหรอไม่ได้ไล่ท้ายคลิปแม่สวัสดีครับผม มาหอดแล้วครับผมสวัสดีรอบที่ 8ลูกแม่
นี่ลูกแม่ลูกแม่นี่
โอซา
ในเฮีย
แม่ บักแกรวมังกรอนก็บักมังกรูด เจีย
เอาสิขึ้นโต๊ะตัวนี้
เฮ้ยมันจะขึ้นโต๊ะ โอ้ย
ซื้อเคียงมานำ
และก็ของฝากพี่ของ
มีของฝากจาก FC มีใครบ้างนะเดี๋ยวมา
พี่นัท
ถ่ายคลิปให้ FC ดู
พี่พาร์ทพี่ลิซ่านั่นแหละเสื้อผ้า
มา
คนละตัวสองตัว
มีหลายอย่าง
ขึ้นคนลงลูกก็สิขึ้นโต๊ะ
มวยท่านรุ่นน้องแม่นะ3 คน1 2 1 2โอเค
ให้แน่หน่อยๆคือกันบ่กดดัน
เออ
โอ้ย
บอยได้แม่แม่อยู่กับคุณยายแม่นิดนึงเลยเนี่ย
มีเสื้อผ้าอะไรมาฝากใครบ้าง
บ่มีเสือข้อใหญ่ติแม่โชว์แม่
ฮะ เสื้อคอใหญ่
อย่านาย
บ่มีแนวโชว์ <laughs> บ่ผิดบ่ผิด
<laughs> เสื้อคอ
ใช
มั่นมีอันส่วนมากจะมีแต่คอกลมเนี่ยมีอันเอาไว้เนี่ย
นี่ไซส์ L ของพ่อใส่ได้ค่ะ
เอาติแม่นึกว่ามันของแม่โอ้ยกับพอดีอยู่นี่
นี่เลยของแม่
อ่ะ
กับพอดีตัวนี่
พอดีนั่น
ไปแย่งแต่พอใส่
ใหญ่ไปไหนกันมาพอดีเลย
นี่ของแม่
<laughs>
แม่นติ
สนุปปี้
กับแม่นอยู่ตัวนี้กับพอดีคือกัน
เอาผู้ใดมาจะใส่อีกบาทเนี่ย
แย่งพ่อ
สวัสดีพี่แจ๊สกกอกนะครับ
อันนี้ของพี่นัทแล้วก็ของพี่ลิซ่าอันนี้ของ
นี่คือเห็ดนะคะเห็ดสด
สวัสดีคุณแม่จำลองครับโอ้ยมาแม่นแม่ยังก่อนโอ้ยมาแม่
แตงโม
แม่แตงโม
โอ้ย มาแม่แตงโม
ปากไม่แดงปากไม่แดง
ปากเสือ
ปากไม่แดง
ปากไม่แดง
อ๋อปากไม่แดง
เฮ็ด หัดเมื่อวานนี่จ้ะ
อุ้ยขอบคุณครับแม่ครับโอ้ย
ค่ะ
มันตก เห็ดละโงก
ใส่ตู้เย็นบ่แม่สิมีฝาก
นี่ยังแม่
เฮ็ด
คือกัน
เห็ดละโงกจ้ะ
ละโงก
เฮ็ดละโงกโอ้ยขอบคุณหลายๆครับแม่
นี่แม่ของน้องสดิ้ง
แย่งซีนเบิดแม่เฮาว่าสิฝากอยู่
แม่ถ่ายรูปหน่อยครับหนึ่งสอง
ของแม่สดิ้ง ของน้องสดิ้ง
สิมาแม่สดิงอย่างอยู่นี่
หน่อยแม่สดิ้ง
แม่สดิงก็ยืนอยู่นี่เด้
นี่เด้
ของแม่สดิ้ง
กับพอดีคือเก่านี่ก็ได้
นั่นพอดีอีกล่ะ
อีกแล้ว
เอา
แม่ซ้ำกันเลย
สรุปมาแล้วเอาผู้เดียวพี่น้อง
ก็เบิ่งในหมีผู้นี่มันพอดีอยู่เด้นี่
แม่
มันก็พอดีคือเก่าล่ะ
เอาผู้เดียวเอาผู้เดียวหมด
เอาบานนี่ตัวนี้สิแย่งพ่อได้ป่ะบานนี่
พอดีเบิดทั้งโดเรมอนนั่นล่ะ
เอาแย่งพ่อได้ป่ะเอาเปิดเบิ้งอันนี้ของ
พอดีเบิดพอดีเบิด
พอดีเบิด โดเรมอนนี่ก็แม่น
อันนี้ของน้องสดิ้งบานนี่
โดเรมอนนี่ก็แม่นล่ะของแม่น่ะ
ก็แม่ชอบแย่ง
กันนุ่งแล้วจังพอไปซัก
พ่อ
ครับ
บ่ได้เลยเด้อ
นี่ได้อยู่ครับ
บ่ได้อยู่ได้อยู่
แม่
โอ้เป๊ะเลยสีเป๊ะเลย
นี่แม่งามตัวนี้ของพ่อนะ
อา เสือเสียตัวนี้
แมน
เออนี่แม่
นี่ไหมอิตาลีของไทยด้วยนะ
ถ้าแม่นผมโตน้อยเนี่ยผมเอาเลยได้เนี่ยเพราะว่ามันได้มา10กว่าโต
ฮะ พอดีบ่พอดีบ่บุ๋ม
ช่วยแม่นั่นอีกละ
พอดีบ่
อุ้ยใส่กับยีนงามงามเด้อ
เขาให้ไป
เห็นเนาะ
ใส่ไปงานนะจ๊ะว่าให้ใส่ไปเกี่ยวหญ้า
ติ เอา
ค่อยคือเห็นนั่นสรุป
ใส่สูตรไปเกี่ยวอย่าง
มันเป็นไหมอิตาลีที่ว่าพ่อใส่พ่อจากในบ่อเสือหรืออันเสือที่ออพ่อนะ
ครับ
เออ
นั่นแหละพ่อ
แมน
เอาพอดีแม่เด้บุ๋มของพ่อติ
ของกำลังฮิตเลย
ของพ่อ
ของพ่อติ
พอดีอีกแหละ
สองตัว
เอามันพอดีแม่เด้
พอดี โอ้ยจนว่าสิหอดเข้าพอดีว่าสั่นว่า
เบิ่งเขียนหน้าถุงแม่ ให้พ่ออนามัยมาสั่นแม่
พี่พัน
โอ้ยเขียนถุงผิดติบูม
เด็กของเราดิ
เอาใส่ของแม่น่ะ
เอาพวกแม่กันนันเดย์ยังไม่ถุงหัน
บ่ยุติธรรมแม่ตัวเดียวแม่มันบ่ถูกต้อง
เออตัวเดียวมันมาถูกต้อง
ต้องหลายแม่มันบ่ถูกต้อง
เดี๋ยวต่อไปตัวเขียนมาให้แม่สาหมด
โอ้แม่น แม่ใส่ก่อนพ่อจังเอาไปซัก
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งอ่ะแม่งามอยู่เด้สีดำ
ของไผ
ไหมอิตาลีนะครับ
เอาของแม่มีตัวเดียวแม่บ่ยุติธรรมเลย
อันขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่พัดเนาะ
โอ้
พี่พาร์ทพี่นัท
อันนี้งามบ่บูมตัวนี้งามบ่
แล้วก็พี่ลิซ่างาม
งามแม่เอาตัวโอ้ยได้มาหลายตัว
ตัวนี้ก็พอดีอีกแม่
ไล่เสือกนะมัน
พอดีอีกแล้ว
พอดีอีกแม่
เบิ้งสิหอดเข้าแล้วเหรอพ่อน่ะ
พอดีคือเก่า
พอดีคือเก่า เป็นเดทไปเลยแม่ใส่เนี่ยกลายเป็นชุดเดทไปเลย เดทเงา
คือมือนี่เขาเจ้าก็บ่ใส่กางเกงตัวละ หรือเขาเจ้าใส่อยู่เตียนยางๆน้ำทางน่ะ
เออ บัว โอ้ยแม่อันนั้นพี่บ้า
เขาใส่กางเกงขากินเลย
นั่นเอาบูม
นี่ กับพอดีคือเก่าเลยบูม
พอดีเบยเบิ้งพี่น้อง
พอดีอยู่นี่พอดีคือเก่าดิเบิ่ง
สุดนอนคือใส่สุดนี่แม่บ่ได้ใส่กางเกงเลย ผู้คนผู้หน่อยคือบุ่มนะ
เอาไว้ในรถ
มันกลายเป็นสุดยาวไปเลย
ยืมใส่พอแนมแล้วพอแนมแล้วพอแนมแล้ว
ว่า
สบเบิ่งซื่อๆ
อันสีเสียวขึ้นไหนอยู่สีผ้าไหนอยู่
เบิ่งพอแล้วแบบว่าเราบ่แสดงอาการเนี่ยแต่ว่าในใจ เอามาเอามาเอาแล้วว่า
อย่าเฮ็ด ในใจว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าเห็ดอย่าเห็ด <laughs> เออนะครับขอบคุณมีของพี่พัดแพรแล้วก็อะไรอีกไหม
พี่พัดพี่นัท
อันนี้
พี่พัดพี่นัท
แล้วก็พี่ลิซ่า
อันนี้ของไผ่นี่
อันนี้ของบูม
สิ เอามาเป็นของฝากสิ
เขาไปปั้นได้นี่เขาไปปั้นเอา
แม่นึกว่าของฝากแม่แม่
<laughs> นะครับ <laughs> ดีดีแล้วสิเอาไว้นี่อยู่
บัวเอาอีลินดามานะอีคุมลุมนะ
พี่นัทอเมริกาบ่
อันนี้ของพี่ลิซ่าไอของพี่พัด
พี่พัดรังแกหนูนะพี่พัดรังแกหนูนะนี่หมดหนี้ของพ่อคนเดียวเลยพี่พัดรังแกหนู
พัด นี่เดี๋ยว แม่ต้องรุ่นแบบหมวยเนี่ยรุ่นแบบเนี้ย
เสื้อตัวนี้ มันน่ารักมากแต่ว่าหนูได้ตัวเดียวดูของพ่อสิ พี่พัดดูของพ่อสิ
ดูของน้องสดิ้งดิ
พี่พัดดูของดิ้ง
เอาแม่แล้วก็ได้ตัวเดียวเอา
เอาน่าสงสารฮักแม่
<laughs>
ลูกสิขึ้นโต๊ะพ่ออย่ามา
แม่แล้วได้ตัวเดียว
น้อยใจแล้วแม่
ถึงจะแล้วได้แบบไร
โอ้ย
เกิดมาตัวน้อย
น้อยใจพี่พัดน้อยใจพี่พัด
น้อยใจพี่พัดกันสั่นวะ
ที่ส่งมาก่อนๆนะหนูไม่นับนะ
เอาไหมมันบ่เหลือไหมมันบ่
หุบเลยบอกหุบเลย
ต้องรุ่นนี้รุ่นหมวยแม่กับหมวยรุ่นเดียวกันไซส์ S
ที่ส่งมาก่อนๆนะของหนูเยอะแต่หนูไม่นับนะแต่รอบนี้หนูได้ตัวเดียวแม่
ไซส์ S 43 44 44 45หมวยน้ำหนัก
แม่แล้วผู้น้อยคือจังซ้ำอันซ้ำกันกับหมวยแม่พี่น้องเห็นบ่
แมนหุ่นเดียวกันเลยเสื้อผ้านี่ประมาณไซส์เดียวกันแค่หมวยสูงกว่าซื้อ
จ้า แต่ว่าสูงสูงสูงซื่อๆ
แม่เขียวกลัวจังหน่อยเพราะว่าแม่เหนียวสับ
อย่าบอกเรื่องเขียวได้ไหม
เขียวเหนียวสับเด้อผู้ใด
เขียวเหนียวสับผู้ได้สิว่าสางเขียวกับเหนียวสับเด้อ
ผู้ใดสิว่าเขียวก็สร้างเถอะขอแต่ว่าผู้เพิ่นเว้านั่นอย่าเขียวก็แล้วกัน
เห็นมาเห็นมาเลยยัง
แม่นอยู่แม่ แรง
ผู้เพิ่นเว้านั่นเขียวบ่ล่ะ
สั้นๆแต่ได้ความหมายอะ
แม่เขียวก็สร้างตาก็มีหูก็มีคือเพิ่นอยู่แม่
เมียน เมียน ถึงจะดำแม่ก็ดำสะอาด
บ่เคยไปว่าผู้ใดเด้
คือกันได้กับบุ๋มคือกันเด้เฮาเป็นคนบ่ผิวขาวแต่ว่าเฮาเกลี้ยงเด้พี่น้องอีหลี
สีขาวสีดำก็บ่ไปว่าผู้ใดเด้อ
แม่น
เขียวก็มีคือเจ้าล่ะปากก็มีคือเจ้าล่ะ
นั่นล่ะ แม่นพี่แม่ไปครับไป โอเคพี่น้องครับผมสบายดีซีวีสวัสดีครับ